มาดูฉางฟางเจ็ดสิบแรงม้าเทอร์โบอินเตอร์ coolant ใช่ไหมครับเฮีย ราคา สี่แสน
แสนเจ็ด
เจ็ดหมื่น บาทเฉพาะตัวรถ เอ่อเพลาหน้าเป็นเพลาหน้าแบบ ระบบปิดนะครับเพลาตั้ง มี intercoolant ให้ด้วย กองก็เป็นกองสวยๆ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ยางหน้าก็เป็นขอบ ยี่สิบสี่ ยางหลังขอบ สามสิบ นะครับผม แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลังนะครับเฮีย
สิบหกเดือนหน้าหกถอยหลัง
เอาสิบหกเลยตัวนี้สิบหกครับพี่น้องโอ้โห
ใช่แล้วก็เป็น Synchromesh ด้วย
Synchromesh เทอร์โบด้วย เกียร์ Synchromesh สับเดินหน้าถอยหลังเจ็ดสิบแรง สี่แสนเจ็ด โอ้มีจำนวนจำกัดพี่น้อง มีกระบอกไฮดรอลิกช่วยยกช่วยกดอีกเหมือนเดิม สี่แสนเจ็ด ทำโปรสามคันพี่น้องรีบโทรเข้ามาสามคันเท่านั้น ล้อหลังขยับได้ สี่แสนเจ็ด โอ้ มาดู นะครับอินเตอร์ สวยๆอย่างนี้เลย ครับ สวยๆ สี่แสนเจ็ดหมื่น มี coolant สำหรับระบายความร้อนของระบบ มีเทอร์โบ สวยๆอย่างนี้เลย
ตัว Synchromesh ด้วย
เกียร์ Synchromesh สิบหกเกียร์
หกเดือนหน้าหกถอยหลัง
สิบหกเดินหน้าสิบหกถอยหลังโอ้โห โอ้หาที่ไหนได้ครับพี่น้อง พี ที โอ ก็อยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบ ห้าร้อยสี่สิบนะครับตัวนี้ จัดโปรแค่สามคันเท่านั้น รีบโทรเข้ามาครับโอ้โห สี่แสนเจ็ดหมื่นเฉพาะตัวรถนะครับ โอ้โห สวยๆ อย่างนี้เลย ขอบคุณครับ